เอาละครับท่านผู้ชมครับไปดูอุบัติเหตุกันหน่อยครับเมื่อมีรถกระบะส่งของอ่ะเกิดหลับในนะครับพุ่งเข้าไปฝ่าในตลาดเลยทีเดียวชนคนที่เขายืนรอรถเนี่ยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยดับไปหนึ่งรายนะครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณสักหกนาฬิกายี่สิบนาทีทางด้านกู้ภัยนะครับฮุกสามหนึ่งโคราชครับลูกข่ายจุดนะครับจอหอเนี่ยได้รับแจ้งอุบัติเหตุครับว่ามีรถกระบะตู้ทึบเนี่ยชนคนเดินเท้านะครับบนบริเวณริมถนนนะครับสุรนารายณ์หน้าตลาดนะครับอ่าวไนท์นะครับในตำบลจอหอจังหวัดนครราชสีมาครับในบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยได้พบรถกระบะตู้ทึบสีขาวในสภาพเนี่ยด้านหน้าพังยับเยินนะครับแล้วก็พบร่างผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้หญิงอายุประมาณสักเจ็ดสิบปีนอนหมดสติอยู่บนพื้นนะครับแล้วก็ห่างออกไปเนี่ยบริเวณหน้ารถกระบะนะครับตู้ทึบเนี่ยนะต้องบอกว่าไม่ถึงครึ่งเมตรนะครับได้ทำการตรวจสอบเนี่ยพบว่าชีพจรของเธอเนี่ยเริ่มอ่อนแล้วก็ไม่รู้สึกตัวแล้วก็มีบาดแผลเนี่ยตามร่างกายหลายจุดนะครับกู้ชีพเนี่ยจึงได้เร่งทำ ซี พี อาร์ แล้วก็ปั๊มหัวใจเพื่อจะยื้อชีวิตนะครับแต่ว่าผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยอาการค่อนข้างจะวิกฤตแล้วนะครับแล้วก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวจึงได้เสียชีวิตลงในเวลาอันรวดเร็วณจุดเกิดเหตุนั่นเองนะครับจากการสอบถามครับแม่ค้ารายหนึ่งผู้ที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาได้เล่าว่าอย่างนี้ครับว่าในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเวลาประมาณสักหกนาฬิกาสามสิบนาทีตนเองเนี่ยกำลังจัดร้านเตรียมที่จะขายของนั่นเองจนกระทั่งนะครับแม่ระหว่างที่จัดร้านอยู่นั่นเองก็ได้ยินเสียงเนี่ยดังปั้งขึ้นมานะครับพอเธอหันไปเนี่ยก็เห็นว่ารถกระบะตู้ทึบเนี่ยพุ่งเข้ามาในร้านนะครับแล้วก็มีร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยอัดติดมาอยู่ที่บริเวณหน้ารถด้วยนะครับเธอเองเนี่ยเตรียมที่จะวิ่งลงไปยังคูน้ำใกล้ๆครับจากนั้นครับรถคันดังกล่าวเนี่ยก็จอดแล้วก็หยุดนิ่งแล้วก็พบว่าร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ตกลงมาจากหน้ารถนะครับซึ่งก็มีชาวบ้านที่จับจ่ายใช้สอยเนี่ยในตลาดเนี่ยได้มีการโทรไปแจ้งกู้ภัยให้ทำการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับแต่ว่าช่วยไม่ทันครับก็เสียชีวิตลงแล้วนะครับซึ่งคาดว่าคนขับรถกระบะตู้ทึบรายนี้นะครับน่าจะมีอาการหลับในแล้วก็ทำให้รถเสียหลักพุ่งเข้ามาชนคนเดินเท้านะครับที่กำลังรอรถอยู่ที่บริเวณศาลาริมทางจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจครับได้นำตัวคนขับรถกระบะเนี่ยไปทำการสอบปากคำอย่างละเอียดที่สภ.จหอนะครับเพื่อที่จะทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดและรวบรวมพยานหลักฐานณจุดเกิดเหตุรวมเพื่อทำการประกอบสำนวนในในคดีนะครับเพื่อดำเนินคดีนะครับส่วนผู้เสียชีวิตก็ส่งร่างไปนะครับอ่ะไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ก็คือได้ยินเสียงเหมือนระเบิด แต่พอป้ามองไปอ้าวรถมันรถปิกอัพมันขนของมาจอดแล้ว จอดมาพร้อมป้าย แล้วก็มีคนตกลงมา ประมาณนี้นะคะหกโมงครึ่ง
อืม ประมาณหกโมงครึ่ง
ค่ะประมาณหกโมงครึ่ง
ตกใจไหมครับตอนนั้นน่ะ
โอ้ ยวิ่งกันวุ่นเลยแม่คงแม่ค้าตกใจกันหมดเลยวิ่งวุ่นเลยป้าก็วิ่งไปเนาะเพราะเพิ่งจะตั้งร้านไง
อืมตอนเช้าคนเยอะไหมครับตรงนี้
เออ ยังไม่ค่อยเยอะวันนี้เพราะโรงเรียนมันปิดถ้าโรงเรียนเปิดคนจะเยอะกว่านี้อันนี้มันโรงเรียนปิดก็เลยไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ คน
เห็นเห็นเห็นว่าคนขับเขาว่าหลับในเนี่ย
อ่าเขาว่าคนขับหลับในนะ พอสักครู่หนึ่งอ้าวก็เขาก็พากันทำ ซี พี อาร์ คนป่วยแต่รู้สึกว่ากระดูกอะไรแกแขนขาแกพอเขายกขึ้นมามันก็น่วมไปแล้วคือหักหมดแล้ว อ่า
ครับแล้ววันปกติถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมจะมีนักเรียนมารอเยอะ
อ่าเยอะค่ะเยอะเลยตั้งแต่หกโมงเลย
เอาอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดี
อ่าโชคดีของพวกนักเรียนของผู้ปกครองอ่าโชคดีมากเลย
อืม ที่อาจจะมีแค่สูญเสียแค่คนเดียว
ใช่คนเดียวแค่คนเดียวนอกนั้นไม่มีใครบาดเจ็บอะไรมีแต่หินกระเด็นมาใส่แม่ค้านิดหน่อยแต่ว่าไม่ถูกร้านค้าเออเพียงแต่เพียงตกอกตกใจของขวัญเสียกันนะเนาะวันนี้เขาเลยเก็บร้านแต่วันเลยขวัญเสียกัน
เราก็เลยเก็บเก็บหลัก
ครับเหตุการณ์ดังกล่าวก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ